ก็ขอให้นะออมสินนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีหวังสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับ แล้วก็ให้เป็นกำลัง สำคัญนะครับกำลัง สร้างผลงานดีๆ ให้กับทีมชาติไปยาวๆครับ
ใครรับบอลแรกดี
อาจารย์ชำนาญค่ะ
แต่ชำนาญเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
อ่ะก็ขอให้เป็นกำลัง พาให้สัปดาห์นี้เราประสบความสำเร็จในการแข่งขัน
ยังค่ะยัง ยัง
มาไกลมาไกลมาไกล
ร้องมันออกมา
สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขนะครับ ครับถ้ายังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟน มีความรักที่ หวานชื่นนะครับ ครับ
Happy birthday to you.